ยาบ้ามีไหม มีแต่ฟอยล์อาวุธสิ่งของผิดกฎหมายอย่างอื่น เข้าไปตรวจสอบ อ่ะ
ชี้ครับหลวงพี่ครับ ของหลวงพี่ใช่ไหมครับนี่ ใช่ไหมครับ
ก็เด็กมาให้เลย
ค่ะ
ครับแล้วอ่าจากที่สัมผัสมาพระองค์นี้มีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับที่เรารู้จักรู้จักช่วงแรก
ก็ดูเป็นคนดีอยู่จ้ะพอมาภาคกลางก็รู้นี้ก็ใจหายหมดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือได้หลังจากทราบพฤติกรรมของท่านนี่ รู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็ใจหายเหมือนกันค่ะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็ รู้สึก ในความรู้สึกส่วนตัวก็เสียใจคือใน ระดับหมู่บ้าน ก็คือไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คือ ก่อนหน้านี้ก็ยังมีการสงสัยและเข้าไปตักเตือน บ่อยครั้งและแนะนำให้พระสงฆ์ว่าถ้ามีวัยรุ่น เด็กเข้ามาก็ให้แจ้งมายังผู้นำแต่ก็ เห็นเงียบๆนึกนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็พยายามสอบถามและตักเตือน ในเรื่องของ การมั่วสุมและและ สงสัยเรื่องยาเสพติด แต่ก็เข้าไปสอบถาม พระสงฆ์ที่อยู่ พระสงฆ์ก็ยังปฏิเสธบอกว่าไม่ไม่ได้เสพ แล้วก็แนะนำอยู่หลายเรื่องแต่ก็ก็ยังไม่ปฏิบัติตามก็เลย เกิดเหตุการณ์ดังดังที่เป็นข่าวครับ
อ่าพระรูปนี้มาอยู่นี่นานยังครับประมาณกี่ปี
น่าจะเกือบสองพรรษาแล้วครับ
สองพรรษา
น่าจะเกือบสองพรรษามาใหม่ๆก็ ก็ดีครับปฏิบัติตัวดีเป็นพระที่มีความรู้พอสมควร นะครับแต่มาหลังๆเดี๋ยวคุกคีกับวัยรุ่น มีการมั่วสุมมีเด็กๆเข้าไป เล่นด้วยเยอะ นะครับ ก็ก็อย่างอย่างที่เป็นข่าวครับ
ทีนี้หลังจากนี้ ทราบว่าอยู่วัดเหลือพระอยู่หนึ่งองค์หลังจากนี้คิดว่าจะทำยังไงต่อไปครับในทาง ผู้ใหญ่บ้าน
ในเรื่องของ ต่อจากนี้ก็คงต้องปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลก็แนะนำ เรื่องพระสงฆ์ ที่จะมาจำพรรษา และมาดูแล ปรับปรุงวัดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำแบบเหมือนเก่า ซ้ำแบบเดิมในเรื่องของยาเสพติด มีการควบคุมโดยคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งแต่ก่อน ระบบระเบียบก็ยังก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังขัดแย้งกันอยู่ระหว่างสำนักพุทธกับ กับหมู่บ้านคือแต่ก่อน จริงๆแล้วแต่ก่อนพระจะมาอยู่ หมู่บ้านมีอำนาจเต็มคือคณะ กรรมการวัดมีอำนาจเต็มว่าจะให้ใครมาอยู่หรือไม่ให้อยู่แต่หลังๆมานี่กฎของสำนักพุทธก็ปล่อยเป็นเรื่องของพระสงฆ์คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามแนะนำว่าไม่ให้ผู้นำเข้าไป เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มากนัก ก็เลยก็เลยเกิดปัญหาดังกล่าวก็ก็เป็นอำนาจของ สำนักพุทธ พระคุณเจ้าที่จะมาอยู่กันเองเราไม่สามารถไป ควบคุมได้ครับผม
โอเคครับ